วันพฤหัสที่ สี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด หลังจากจอดนอนที่หาดเจษฎาสัตหีบแล้ว ผมกับแฟนได้ตระเวน หาจุดจอดนอนที่เป็น ชายทะเลที่อื่นอีก แวะพัทยาแล้วไม่เหมาะสำหรับการจอดรถนอนเลยต้องขับโม่งน้อยคันโปรด มาถึงหาดบางแสนวันนี้หาดปิดทำความสะอาด จะไม่มีแม่ค้าขายอาหารซึ่งปกติเขา ปิดทุกวันอังคารแต่วันอังคารที่สองมกรา ยังเป็นช่วงปีใหม่ เขาเลยเลื่อนมาเป็นวันนี้แทน หาจุดที่ถูกใจที่สุดครับ วันนี้คนน้อยมาก หาดก็สวยมากเช่นกัน จากการค้นหาทางเพจต่างๆแล้วไม่พบพื้นที่จุดจอดนอนในรถได้เลย จึงลองหาพื้นที่จอดนอนเองดีกว่า แค่ขอให้มีที่อาบน้ำ กับห้องน้ำ ห้องน้ำกับที่อาบน้ำที่บางแสนมีแน่นอน แต่จะเข้าตอนดึกนี่สิลำบากหน่อย ไม่อยากขยับรถไปที่ปั๊มน้ำมัน ช่วงที่ผมเดินหามุมสงบสงบตามผมก็มองดูวิวทะเล หาดบางแสนก็สวยดีนะครับ แต่ห้องน้ำตอนดึกๆก็มีอยู่นะ ตรงร้านอาหารที่เปิดขายอาหารตามสั่งตลอดคืน มีอยู่สองสามร้าน เข้าห้องน้ำครั้งละห้าบาท สรุปว่าคืนที่ผ่านมา นี้จอดนอนที่หาดบางแสนจุดที่มีห้องอาบน้ำได้ไปคืนหนึ่ง คือตรงจุดที่คนไม่พลุกพล่านมากนัก โดยเลือกจุดที่ห่างจากต้นมะพร้าวที่มีลูกมะพร้าวกลัวลูกมะพร้าว หล่นใส่แผงโซล่าเซลล์ เช้ามาจึงออกเดินถ่ายรูปวิวสวยๆเตรียมตัดต่อ เอามาลงช่อง YouTube วันนี้น้ำใสมาก ขยะก็น้อยมาก น่าลงมาเล่นน้ำมากๆครับ
ปลาอะไรพี่
โชกุนหรือปลาสากอะ
โลอะไรแบบเนี้ย
ร้อยยี่สิบครับ
ช่วงเช้าๆบรรยากาศบริเวณแหลมแท่น เงียบสงบดี ดูชาวประมงนำปลาทะเล มานั่งขาย
เปลี่ยนเปลี่ยนร่องแนวโอ้ปลาเลยไม่ติดคน โอ้หอนี้ยกขึ้นมาหัว
พื้นที่หลังวันปีใหม่อาจพบความเลอะเทอะบ้าง โทรมๆไปบ้าง แต่อย่าไปมองจุดเหล่านั้น หามองจุดดีๆ มาอวดกันดีกว่า
Wow.
ยังมีผู้คนบางตา แหลมแท่นสถานที่พักผ่อน ชมวิวทะเล บรรยากาศ ริมทะเล เป็นสถานที่ ที่พักตากอากาศที่ได้รับความนิยม อย่างมาก และยังเป็นที่พักผ่อนกินลมชมวิว ที่นักท่องเที่ยวสามารถมานั่ง กันได้อีกด้วย และเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามและยังมีจุดเด่นที่สังเกตได้ง่ายมากๆ เป็นสถานที่ที่มากันได้ทั้งครอบครัว หรือกลุ่มเพื่อนหรือคนรู้ใจเพื่อที่จะมาพักผ่อนกันได้อย่างเต็มที่กันเลย แหลมแท่นเป็นสถานที่ที่เป็นจุดพักผ่อนและจุดชมวิว จุดนั่งรับลมทะเลอีกแห่งหนึ่งในบางแสน ที่มีพื้นที่อยู่ติดกับหาดบางแสน โดยที่แห่งนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะมากๆ โดยที่เมื่อก่อนจะเป็นที่นั่งที่ไม่ค่อยอำนวยความสะดวก แต่ในปัจจุบัน ได้มีการปรับเป็นพื้นที่เรียบเรียบไปแล้ว และในตอนกลางคืนนักท่องเที่ยวหรือผู้คนในละแวกนั้น มักจะนำเสื่อ มาปูเพื่อที่จะนั่งรับประทานอาหาร สบายๆและยัง มีมานั่งเล่นกีตาร์อีกด้วย ที่มาเล่นกันเพราะว่าหาดเป็นบรรยากาศที่ดีและไม่ค่อยมีแดด มีความร่มรื่น และรวมไปถึงมีลมพัดที่พัดเข้ามาตลอดและยังมีร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้ๆทำให้ง่ายต่อการซื้อของรับประทานได้อย่างง่ายดาย ในช่วง กลางวันหรือตอนเย็นน่าจะเป็นจุดที่มีคนมานั่งเล่น นั่งรับลมทะเล และที่หาดยังมีเตียงผ้าใบและมีคนขายอาหาร เช่นเดียวกับบริเวณหาด นอกจากนี้บริเวณแหลมแท่นยังมี พร้อมไปด้วยร้านอาหารที่มีชื่อเสียงและเป็นร้าน ที่เป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่ทำให้ เป็นสถานที่ที่ จะไปและเดินทางไปเพื่อรับประทานอาหารกัน ครับ ตามนโยบายส่วนตัวคือจะไม่นอนซ้ำที่เดิมติดต่อกัน ดังนั้นคืนต่อไป จะไปนอนที่ตลาดอ่างศิลาครับ <coughs> ตลาดอ่างศิลาที่เที่ยวชลบุรีอาหารทะเลสด ของกินแน่น จัดเต็มตั้งแต่เช้ายันค่ำ พูดถึงแหล่งของอาหารทะเลสดๆใกล้กรุงเทพ จะต้องมีที่เที่ยวชลบุรีอย่างตลาดอ่างศิลา แห่งนี้แน่นอนครับ เพราะจัดได้ว่าอัดแน่นเน้นคุณภาพราคาสบายกระเป๋า งั้นอย่ารอช้าดีกว่า ใครที่เป็นสายเที่ยวชอบเดินตลาด ทานของอร่อยอร่อยตลาดอ่างศิลาหรือตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา ก็คือตลาดสดที่ตั้งอยู่บริเวณสะพานปลาอ่างศิลา ที่เก่าที่เดิมที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ เรียกได้ว่าที่นี่คือจุดเช็คอินช็อปของทะเลของฝากก่อน ตรงกลับกรุงเทพเลย เพราะมีทั้งกุ้งหอยปูปลาสดสดหรือจะเป็นของแห้งก็มีไม่อั้นเรียกได้ว่าใครอยากได้อาหารทะเลก็ตรงมาที่นี่ ที่เดียวได้เลยครับโดยตลาดอ่างศิลาแห่งนี้เป็นแหล่งรวมสินค้าสัตว์น้ำขนาดใหญ่ ที่อยู่ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า แกะกุ้งกินปูดูปลาอ่างศิลา ชลบุรี ภายในจะมีร้านค้ามากกว่า สามร้อยสิบแปด ร้าน ซึ่งในอนาคตก็ยังจะเป็นก็ยังจะมีแผนเปิดพื้นที่ให้ชาวประมงพื้นบ้าน ได้นำเรือมาจอดเทียบท่าเพื่อขายอาหารทะเลสดๆกันอีกด้วยนะครับหลังจากการปรับปรุงเปลี่ยนโฉมครั้งใหม่นั้น ก็ทำให้ตลาดปลาอ่างศิลาดูสะอาดสะอ้าน เดินซื้ออาหารทะเลได้สะดวกสบาย จัดโซนเป็นหลักแหล่งเรียกได้ว่าดูดีเทียบเท่ากับตลาดปลาที่ต่างประเทศเลยครับ แต่สิ่งที่ยังคงเหมือนเดิมก็คือราคาที่มีความย่อมเยาซื้อของอร่อยกันได้แบบไม่ต้องคิดเลยครับ จ่ายจ่ายอย่างเดียวอย่างเดียวเพราะถูกมากๆ หรือถ้าใครจะมานั่งทานอาหารทะเลสดๆก็มีบริการ ทำสุกให้พร้อมเลยครับ บอก เลยว่าใครที่ยังติดภาพของ ตลาดอ่างศิลาแบบเดิมๆจะต้องเปลี่ยนความคิดครับ และที่สำคัญที่นี่เปิดกันตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่มเลยนะครับ ช็อปอาหารทะเลกันได้ยาวๆ ไปเลยครับ ด้านหลังตลาดยังมีศูนย์อาหารและห้องน้ำสะอาดบริการด้วยครับ ที่จอดรถก็ฟรีทั้งด้าน หน้าตลาด และข้างตลาด แถมอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอย่างชายหาดบางแสน ศาลเจ้านาจา สะพานปลาอ่างศิลา เขาสามมุก อีกด้วยครับ ใครที่ไปเที่ยวแถวอ่างศิลา ก็แวะเที่ยวกันได้นะครับ
สวัสดีครับ รับอะไรเข้ามาดูข้างในก่อนครับ ยินดีลดราคาได้ครับพี่ เดี๋ยวผมลดต้อนรับ